สวัสดีค่ะ นิชการเขียวคลี่ค่ะ เป็นรองประธานกลุ่มสตรีผ้าทอมือบ้านรางจิกนะคะ เราก็มากับสมาชิกของเราพี่จิมอวงสารแล้วก็พี่เจริญขวัญโชติอันนี้ลูกสาวค่ะ เป็นเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่เราให้เข้ามาช่วยกลุ่มเราค่ะ ล่าสุดก็ได้นำผ้าขาวม้าทอมือเนี่ยไปดีไซน์เป็นชุดนะคะแล้วก็ได้รับรางวัลชนะเลิศมาค่ะ ได้รับถ้วยจากท่านอธิบดีกรมพัฒนาชุมชนค่ะ กลุ่มของเราเริ่มมาตั้งแต่พ.ศ. 44 ค่ะ ช่วงนั้นก็ นโยบายจากนายกรัฐมนตรีให้มี 1 ผลิตภัณฑ์ 1 ตำบลค่ะ พอดีกลุ่มของเราและผู้ใหญ่เตือนสังสิริท่านเป็นผู้ใหญ่บ้านก็เลยได้ประชุมแล้วก็นำโครงการตั้งเป็นกลุ่มสตรีผ้าทอมือบ้านรางจิก โดยมีสมาชิกเริ่มแรกนะคะ 15 คนค่ะ แรกๆก็ทอไปขายไป เนื่องจากผ้าของเราเนี่ยสีสันสดใส เนื้อผ้าหนานุ่ม แล้วก็มีอายุการใช้งาน 5-7 ปีค่ะ การขายก็เลยค่อนข้างจะกอง เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยไม่มีสื่อโซเชียลค่ะ เดี๋ยวนี้ของเราก็จะมีทางเพจออนไลน์ แล้วก็มีหลายๆหน่วยงานเข้ามาช่วยค่ะ อย่างเช่น กศน. อบต.พช.แล้วก็อำเภอ แล้วก็ที่ลืมไม่ได้ที่ให้วิชาความรู้กับเรานะคะ ก็คือโครงการที่พัฒนาชุมชนได้เสริมหนุนมานะคะ อันนี้เป็นกระเป๋าเอกสาร นี่จะเป็นผ้าอุ้มเด็กนะคะ เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยวิถีชีวิตของคนไทยเราอะนะคะ ใช้ผ้าขาวม้าผูกเปค่ะ แล้วก็เลี้ยงบุตรหลานนะคะ ของเราก็ไม่ได้ทอเป็นผ้าขาวม้าได้อย่างเดียวค่ะ สามารถทอเป็นผ้าลายพื้น แล้วก็ เล่นลายได้หลากหลาย และแต่ออเดอร์ที่ลูกค้าจะสั่งมาค่ะ ตลาดของเรานะคะ ก็จะมีร้านขายของฝากสุคันธาเพชรบุรีค่ะ ตรงเขาบันไดอิฐค่ะ แล้วก็จะมีที่ศูนย์ของเรานะคะ แล้วก็ร้านขายของฝากทั่วไปของเพชรบุรี แล้วก็ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านค่ะ กลุ่มสตรีผ้าทอมือ แล้วก็ศาลากลางจังหวัดเพชรบุรีค่ะ ที่เราจะขายหลักๆนะคะ ศูนย์ที่นี่ก็ใช้ทอผ้าเป็นหลักค่ะ แล้วก็ใช้ประชุมกลุ่ม แล้วก็ประชุมกันแบบชาวบ้านค่ะ เดือนหนึ่งเราก็จะมาพบปะคุยกันว่ามีปัญหาอะไร แล้วก็จะมีการแปรรูปผ้าใหม่ๆ เพื่อที่จะให้ทันกับเทคโนโลยี แล้วก็ในยุคสมัยนี้ค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเขาก็ลดการใช้ถุงพลาสติกค่ะ เราก็จะมาแปรรูปเป็นถุงผ้า เพื่อที่จะขายในหมู่บ้านตำบลใกล้เคียงอำเภอแล้วก็จังหวัด แล้วก็เราก็ขายในเพจด้วยค่ะ อย่างเช่น gift shop ก็กระเป๋าของฝากรองเท้าโบผูกผมอะไรเงี้ยค่ะเราก็พยายามที่จะทำให้ทันสมัยนะคะเพื่อที่จะได้หลากหลายผ้าขาวม้าเนี่ยจะไม่เชยเหมือนแต่ก่อนแล้วนะคะเพราะของเราหลักๆก็จะเป็นสีสันเน้นผ้าขาวม้าวัวลานเพราะว่าจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยก็จะมีประเพณีวัวลานนะคะอย่างเช่นวัวเทียมเกวียนแล้วก็การแข่งขันวัวลานค่ะก็จะซื้อผ้าขาวม้าของเรา ล่าสุดก็จะมี ใช้ผ้าขาวม้าเนี่ยค่ะเป็นเสาฉัตรมงคลอาจารย์เสาฉัตรมงคลเวลางานบวชนะคะ แล้วก็ยังเป็นของไหว้วันแต่งงานเพราะว่าเราจะเน้นใช้ของในกลุ่มแล้วก็ตำบลเราก่อนเงี้ยค่ะให้กลุ่มองค์กรต่างๆช่วยเพื่อที่จะให้เงินหมุนเวียนในตำบลค่ะ เอกลักษณ์อัตลักษณ์ก็ต้องเป็นต้นจิกค่ะอาจารย์ ต้นจิกเราก็ใช้โลโก้ผ้าขาวม้าใช่เพราะว่าดั้งเดิมเนี่ยหมู่บ้านเราจะมีต้นจิกขึ้นมากมายเรียงรายเป็นลำธารน้ำเพราะว่าแต่ก่อนที่นี่จะเป็นป่าค่ะมีสัตว์ ป่าน้อยใหญ่แต่ก็จะหายไปตามยุคสมัยค่ะแล้วก็ผ้าขาวม้าของเราเป็นเอกลักษณ์ก็จะมีลายที่ยึกยักค่ะแล้วก็จะทอเป็นลายขัดตารางซะส่วนใหญ่ แต่หลังๆมาเนี้ยเราก็ทอ ตามออเดอร์ของลูกค้าที่ลูกค้าสั่งได้ค่ะอย่างเช่นผ้าพื้นๆอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยเราก็สามารถทอได้เพื่อที่จะไปตัดเป็นเสื้อทีมประมาณนี้ค่ะ เพราะของเราเป็นเน้นกี่กระตุกโบราณแล้วก็เป็นที่ศึกษาดูงานด้วยค่ะ ทอไปเหมือนเป็นอาชีพเสริมแต่ว่าณวันนี้ก็สามารถเป็นอาชีพหลักได้ค่ะเพราะเราสามารถแปรรูปผลิตภัณฑ์ได้หลากหลายแต่อย่างผ้าอุ้มเด็กเนี่ยที่พช.แล้วก็ได้ช่วยออกแบบให้เนี่ย ถือว่าเป็นสิ่งที่มา สานต่อ การเลี้ยงลูกด้วยผ้าขาวม้าของเราเพราะว่า สมัยนี้ถ้าผูกเปลมันก็คงจะดูล้าสมัยแล้วก็ค่อนข้างอันตรายแล้วแต่ถ้าเราผ้าอุ้มเด็กสามารถให้นมบุตรได้ด้วยค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราผลิตผ้าแผ่นรองจานค่ะ เพราะว่าแผ่นรองจานเนี่ยยังไงเราต้องใช้อยู่แล้วในครัวประมาณนี้ค่ะเราก็อยากจะใช้ผ้าขาวม้าของเราให้หลากหลายแล้วก็เป็นเรื่องใกล้ตัวค่ะอย่างเช่นโครงการ KBO นะคะเราก็ต้องขอบคุณค่ะขอบคุณพช.จังหวัดเพชรบุรี ที่ได้แนะนำการแปรรูปผลิตภัณฑ์ที่ทันสมัยแล้วก็หลากหลายขึ้นนะคะช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องค่ะต้องขอบคุณไว้ตรงนี้ด้วยค่ะ
ค่ะลูกหมีนะคะก็อยากเชิญชวนนะคะ เยาวชนชาวไทยนะคะ หรือว่าพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาต่างๆนะคะ ก็ให้มาอนุรักษ์นะคะ ผ้าพื้นเมืองของบ้านเรานะคะ หรือว่าเป็นผ้าขาวม้าทอมือบ้านรางจิกนะคะ สามารถติดตามได้นะคะ ทางช่องทาง Facebook กลุ่มสตรีผ้าทอมือบ้านรางจิกนะคะ และในอนาคตเนี่ยเราก็จะมีช่องทางการติดต่ออีกมากมายนะคะ ช่องทางการติดตามนะคะ ก็ติดตามได้ที่ Facebook กลุ่มสตรีผ้าทอมือบ้านรางจิกนะคะ